สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีรอก spinning ครับมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรอก RYOBI รุ่น TRESOR นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ RYOBI นะครับ RYOBI TRESOR นะครับที่ผลิตซีรีส์นะครับชุดนี้ออกมา มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เบอร์นะครับ เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน และ สี่พัน พี่ๆก็นะครับเลือกใช้ตามความเหมาะสมของหน้างานได้เลยนะครับ กับรอก RYOBI TRESOR ชุดนี้นะครับ ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ถึงเบอร์ สี่พัน นะครับ RYOBI นะครับได้ นะครับออกแบบและพัฒนานะครับ รวมถึง การผลิตนะครับ มาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะครับ เขาจะตีตามมาเลยนะครับว่านะครับ Design and Engineer นะครับ in Japan นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นรอกที่นะครับ มี คุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นำมาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับ วันนี้สินค้าเข้าใหม่นะครับ เลยถือโอกาสตรงนี้เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รู้จักรอกรุ่น TRESOR นะครับ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในเว็บไซต์เราก็นะครับมีรูปภาพนะครับประกอบให้เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้สินค้าเข้าใหม่เลยครับ เลยถือโอกาสตรงนี้มาแนะนำให้กับพี่ๆได้รู้จักกับรอกตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ RYOBI TRESOR นะครับ ด้วยระบบลูกปืนนะครับที่ให้มานะครับห้าบวกหนึ่ง ball bearing นะครับห้าบวกหนึ่ง ball bearing แต่งสวยงามมาให้เรียบร้อยนะครับ แขน นะครับ robot นะครับ knob นี่ก็ใส่มาให้เรียบร้อยโลหะจับกระชับมือนะครับ RYOBI นะครับ ชื่อเสียงของเขานะครับ ผมมองว่า นะครับข้อดีของเขานะครับ ชื่อเสียงในเรื่องของ นะครับความ smooth ของระบบ เบรกนะครับของ RYOBI เนี่ย ทำได้ดีเยี่ยมนะครับ จากที่ขายมา แล้วก็อะไหล่หลังการขายเนี่ยบริษัทนะครับ ต้นสังกัดเนี่ยก็สต็อกไว้ให้นะครับ มีบริการหลังการขายได้ดีเยี่ยมนะครับ พี่ๆหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น line roller ฝาเบรกแขนหมุนนะครับ เฟืองตัวใน นะครับ ก็สามารถที่จะ support อะไหล่หลังการขายได้ดีนะครับ กับรอก RYOBI ในหลายๆรุ่นด้วย ตอนนี้ก็เลยเอา TRESOR มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ spool นะครับเป็น spool โลหะนะครับ spool เป็น spool โลหะ ระบบเบรกไหลลื่นมากนะครับ น่าจะทราบกันดีสำหรับพี่ๆที่เคยใช้ RYOBI นะครับ ตัว spool เองยังมีลูกปืนเสริมเข้าไปด้วยนะครับ หล่อลื่น spool ให้ลื่นมากยิ่งขึ้น smooth นะครับ ไม่สะดุดนะครับ เรื่องเบรกเด้านะครับของ RYOBI นี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ ปัญหานี้แทบจะไม่มีเลย นะครับ เป็นรอกคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับ ชุดนะครับ arm นะครับใหญ่ นะครับ แข็งแรงนะครับ ชุด line roller นะครับ บีบสายนะครับ ให้เข้ากับตัว spool ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าแข็งแรงแล้วก็สวยงามนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจ กับรอก RYOBI TRESOR นะครับมีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน และ สี่พัน นะครับขุมกำลังของเบรกเนี่ยก็ให้มาตั้งแต่ สองจุดห้า กิโลนะครับถึง ห้า กิโลเลยนะครับเบรกนะครับ สองจุดห้า กิโลถึง ห้า กิโลเลยนะครับเบรกที่ให้มาก็ถือได้ว่าตอบโจทย์สำหรับงานนะครับงานใหญ่ๆนะครับก็ยังสามารถทำได้ดีนะครับแต่ว่า ผม ให้ข้อสังเกตและคำแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับรอก RYOBI TRESOR แล้วก็ใน RYOBI อีกหลายๆรุ่นนะครับ แนะนำเป็นพี่ๆนะครับน่าจะใช้งานตกปลาเขื่อนปลาอ่างปลาบึง นะครับนะครับเพราะว่าการจุสายของเขาจะทำได้น้อยนะครับพี่ๆครับ RYOBI เนี่ยนะครับไม่ได้ทำตัวรอกนะครับในในบางรุ่นนะครับไม่ได้ทำตัวรอกที่ใหญ่จนเกินไปเห็นไหมครับอันนี้เป็นเบอร์ สี่พัน ที่ผมจับให้ดูนะครับเบอร์ สี่พัน เนี่ย spool จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับพี่ๆพี่ๆน่าจะเคยเห็นตัวจริงนะครับน่าจะเคยได้จับอันนี้เอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ใส่สายไม่เกินสักยี่สิบห้าปอนด์นี่จะสวยมากนะครับยี่สิบปอนด์นี่หล่อเลยแนะนำเป็นประมาณนั้นนะครับจากการใช้งานในหลายๆครั้งนะครับของหลายๆคนนะครับก็จะใส่สายประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้ก็จะสวยทำให้จุสายได้เยอะนะครับจุสายได้เยอะนะครับในรอก RYOBI นะครับแนะนำเป็นแบบนั้นทำให้เราสามารถตีแล้วสายยังคงเหลืออยู่ใน spool ได้ดีอยู่พอสมควรนะครับเผื่อปลาดึงออกไปข้างนอกนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วก็ฝากไว้ให้กับพี่ๆได้ รู้กันนะครับสำหรับรอก RYOBI TRESOR นะครับก็ฝากพี่ๆครับที่สนใจกับรอก spinning RYOBI TRESOR รุ่นใหม่นะครับราคาพันนิดๆเองนะครับไม่แพงมากนะครับเป็นรอกคุณภาพอีกตัวหนึ่งที่เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับพี่ๆสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับกับรอก RYOBI TRESOR นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ